จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast นะคะ คุณอยู่กับโจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ วันนี้มาเป็นหัวข้อง่ายๆสั้นๆกันดีกว่านะคะ เป็นหัวข้อที่อาจจะฟังดูง่าย อาจจะฟังดูสั้นนะ แต่หลายคนบอกเลยว่าเป็นปัญหาคลาสสิกระดับโลก <laughs> ระดับโลกกันเลยนะ ก็คือการติดตามงานนั่นเองนะคะ เทคนิคในวันนี้นะคะ ใช้ชื่อว่าติดตามงานแบบนี้จบดีแน่นอนนะคะ จบดีแน่นอนจบดียังไงนะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกัน เช่นเคยนะคะสำหรับ episode นี้นะคะ สนับสนุนโดย Cigna ประกันภัย ร่วมสนับสนุนการสร้าง forward thinking community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ อยากจะมี sound effect เสียงปรบมือเนอะ <laughs> เดี๋ยวไว้อัปเกรดเป็น The Organice with Sound Effect เมื่อไหร่นะคะ จะปรบมือให้คุณได้ฟังกันนะ ระหว่างนี้ปรบมือกันเองไปก่อนนะคะ ค่ะ เทคนิคการติดตามงานนะ โจ้มีอยู่ 4R นะคะ มาลองฟังดูซิว่า R ที่ว่านะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เทคนิคแรกนะคะ recap ค่ะ recap ก็คือสรุปเนอะจริงๆแล้วเนี่ย งานนะจะดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ตอนเริ่มต้นเลย การไปรับ brief การไปฟังกัน นี่ถ้าเปรียบเทียบกับการติดกระดุมนะก็คือเป็นเม็ดแรกเลยนะของการจะเริ่มงานนะคะ จริงๆแล้ว เรื่องของการ recap เนี่ยโจ้สนับสนุนให้ทุกคนน่ะ recap ได้ คือจริงๆแล้วพอการ brief งานนะพอ brief เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกันจริงเนี่ยทุกคนต้องเล่าเรื่องเดียวกัน ต้องไม่ใช่แบบนิยายราโชมอนเนอะ <laughs> ราโชมอนที่แบบเฮ้ยเรื่องเดียวกัน แต่ละคนนี่มี story เป็นของตัวเองเลยไม่นะคะ ทุกคนต้องพยายาม recap งานนี้ออกมาให้ได้ แต่ว่าคนเริ่มต้นของการ recap เลยเนี่ยก็มักจะต้องเป็น AE ใช่ไหมคะ เป็น AE เลยนะ ที่ recap งานเสร็จแล้วอาจจะต้องทำ brief นะคะ เก็บรายละเอียด what when where why how อันนี้คือ basic มาก ๆ เลยนะคะ ที่ Office RGB 72 นะคะ เราจะมีโมเดลหนึ่งเราเรียกว่าเป็น wow model นะคะ WOW เนอะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็คือการ recheck แบบนี้แหละ W แรกของเรานะคะก็คือ who we are นะ เราคือใคร อันนี้ก็เอาไว้แทนตัวลูกค้านะคะ เช่นเรากำลังจะทำงานให้ ยาสีฟันยี่ห้อหนึ่งนะคะ เราคือใคร เราคือแบรนด์ยาสีฟันสำหรับเด็ก นะคะ objective ของการทำงานนี้คืออะไรก็คือตัว O นะ wow model O ที่ 2 ตัวที่2เนี่ยนะคะ O objective นะคะ ก็คือต้องการที่จะประชาสัมพันธ์ว่าเรามีรสใหม่นะ เป็นรส raspberry รส raspberry นะ objective คืออันนี้เลยทำให้คนรู้ รับรู้สร้าง awareness นะ W ที่ 3 Who we talking to นะคะ เรากำลังคุยกับใครเนอะ อันเนี้ยคนที่จะคุยด้วยเนี่ยก็คือผู้ปกครองคนซื้อที่มีเด็กนะ ซึ่งอาจจะเป็นลูกนะ ส่วนใหญ่เป็นลูกเลยอะค่ะ น้อยครั้งเนอะที่จะซื้อให้หลาน แต่ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนี้อัตราคนแต่งงานน้อยลง อัตราคนมีลูกก็น้อยลงด้วยนะคะ กลายเป็นหลงหลานกันก็เยอะเหมือนกันเนอะ <laughs> นะคะ อย่างเงี้ย WOW Wow Model ใช่ไหม ซึ่งก็เป็นเทคนิคหนึ่งในเทคนิคที่คุณอาจจะลองเอาไปใช้ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะคะ แล้วเราก็ใช้ work ด้วยนะคะ recap ให้ดีเลยว่าคุณกำลังทำงานนี้เพื่ออะไรกับใครเมื่อไหร่นะคะ ใช้เทคนิค basic ทั่วไปก็ได้นะคะ what when where why how หรือจะลองเอาเทคนิค wow model ที่เมื่อสักครู่โจ้เล่าให้ฟังไปลองใช้ได้นะคะ key สำคัญเลยนะ AE เป็นคน recap brief คนแรกและเป็น master brief แต่ทุกคนในงานเนี้ยจะต้อง recap งานเนี้ยได้และมีความเข้าใจที่ตรงกัน นะ อันนี้ R แรกนะคะ ก็คือ recap นั่นเองนะคะ ต่อมา R ที่2นะคะ ก็คือ recheck นะคะ recheck นี่ก็คือเป็น step ของการทำงานและ นะคะ อย่าง step ของการทำงานที่ RGB 72 อันนี้ แชร์นะคะ เผื่อว่าจะไปลองใช้ จริงๆ แล้วคุณควรจะต้องมีการ recheck progress นะคะ ความคืบหน้าของงานเนี่ยอยู่ 2 ระดับนะคะ ระดับแรกก็คือระดับภาพรวมนะ ระดับภาพรวมว่า เอ้ย ตอนนี้ งานชิ้นเนี้ย งานที่จะสื่อสารออกไปว่ายาสีฟันรสใหม่ ราสเบอร์รี่เนี่ย ในภาพใหญ่เนี่ย มันจะต้องทำให้เสร็จทั้งหมด 4 ชิ้นงาน เพื่อที่จะทำประชาสัมพันธ์สิ่งนี้ออกไปเนาะ ตอนนี้ 4 ชิ้นงานที่ว่าเนี่ย progress ไปถึงไหนแล้ว ถ้าสมมุติบอกว่าบาร์เต็ม 10 นะ ตอนนี้บาร์มันค่อยๆกระเถิบไปจนถึงประมาณเลข 3 แล้ว แล้วมันตรงไปกับที่เราวางแผนไว้ไหม ณ วันนี้จริงๆมันควรจะไปถึงเลข 4 หรือเปล่า หรือว่าจริงๆณวันนี้มันควรจะเลข 2 เอ้ย เราทำงานเร็วแฮะ recheck ในระดับใหญ่ก็คือในระดับ milestone นะ ภาพรวมใหญ่ของงานเป็นยังไงบ้างนะคะ กับ recheck ในระดับที่2นะคะ ก็คือ recheck ในระดับบุคคลนะคะ ว่าเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยตัวงานที่เขาทำเนี่ยโอเคอยู่ไหมนะคะ ไปได้ตามที่คิดไว้ไหมนะคะ เขามีอุปสรรคอะไรที่เราจะต้องเสริมเข้าไปหรือเปล่า คือทุกงานเนี่ยคุณต้องมี mindset อย่างนึงนะ คุณอย่า fix mindset ว่าทุกอย่างจะต้องเหมือนเดิม ทุกอย่างจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง บุคลากรที่มีจะไม่มีวัน จะชำรุดทรุดโทรมนะคะ ความรู้ที่เขามีจะต้องเติบโตเสมอไม่จริงนะคะ คุณจะต้องคอย recheck ว่าเอ๊ะ มีอะไรที่คุณต้องเติมให้เขาไหม อุปกรณ์อะไรที่ต้องเติมให้เขาหรือเปล่านะคะ หรือว่าปัญหานี้ที่เขาเจอเนี่ยในบริบทที่เปลี่ยนไปในช่วงเวลาที่เปลี่ยนไปเนี่ยเขายัง comfortable ในการที่จะทำเรื่องนั้นอยู่ไหม recheck ภาพใหญ่ milestone recheck ความคืบหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืม recheck ตัวบุคคลตัวคนที่กำลังลงมือทำงานนั้นด้วยนะคะ ว่าเขาติดปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ ผ่านไปละ 2R นะคะ มาต่อกันที่ R ที่ 3 นะคะ ก็คือ remind นะคะ remind คือการเตือนนะคะ การเตือนที่ว่าไม่ใช่การจิกนะ แล้วก็อย่าคิดว่าการ remind หมายถึงคนที่เราไป remind เขาไม่ได้มีความรับผิดชอบ ไม่ อย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ เราต้องคิดว่าเราทำงานกับผู้ใหญ่โตแล้วทุกคนเลยเนาะ ได้รับการคัดเลือกมาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรเราเนี่ย เรามีความเชื่อในเจ้านายเรา เรามีความเชื่อในทีม HR เรามีความเชื่อในกระบวนการนะคะ เลือกคัดสรรให้เรามาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ยไม่ต่างอะไรจากเรานะ แต่เพียงแต่ว่าการ remind ที่ว่านี้คือเพื่อที่จะ แน่ใจแต่เนิ่นๆนะว่างานที่เราทำงานที่เราวางแผนไว้เนี่ยมันยังเป็นไปตามนั้นไหม หรือบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะทำหลายงานนะคะ การที่เรา remind เขาเขาจะได้มีเวลาเตรียมตัวมีเวลารีวิวเนาะบางทีอาจจะหลงลืมได้เพราะว่างานอื่นที่เรากำลังทำอยู่หรือเขากำลังทำอยู่เนี่ยมันอาจจะมาเบียดหรือเปล่าเนาะ มันเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดปัญหาขึ้นนะคะ เมื่อมีการ remind เนี่ยเราจะได้แน่ใจว่าเฮ้ยทุกอย่างมันจะยังเป็นไปตามแผนอยู่นะคะ ถือว่าช่วยกัน เตือนกันช่วยกันเนาะไม่ได้ไปจับผิดอะไร แล้วก็ไม่ได้ไปตามจุกจิกจู้จี้อะไรนะคะ แล้วคนที่โดน remind เนาะก็ต้องจำไว้ด้วยว่าเขาปรารถนาดีนะคะ ที่จะมาเตือนเรานั่นเองนะคะ ต่อมา R สุดท้ายนะคะก็คือ reflect นะคะ reflect ก็คือการสะท้อนนะคะ การสะท้อนเนี่ยมีประโยชน์จริงๆนะ ก็คือการให้ feedback นั่นเองนะคะ ทุกครั้งที่ทำงานนะ มันอาจจะเป็นไปได้ที่คุณอาจจะต้องคอย reflect ระหว่างทาง หรือบางครั้งคุณอาจจะ reflect รวดเดียวตอนจบงานก็ได้นะคะ คอยบอกคอยเตือนเขา หรือบางครั้งเนี่ยการให้ reflect เนี่ยเวลาเราส่องกระจกเนอะมันก็จะมีทั้งมุมสวยมุมเก่งของเราเนี่ยต้องบิดซ้ายนิดนึงนะแล้วก็ยกแขนขึ้นมาหน่อย <laughs> ก็จะดูผอม <laughs> reflect อันนี้ก็คือเป็นการให้ feedback ในแง่บวกเนอะ แต่ หลายๆคนจะชอบคิดว่า reflect มันให้ได้แต่แง่ลบ แง่ลบถ้ามองกระจกมันก็มีแหละบางมุมมุมเสยโอ้โหคางสองชั้นไม่มีคอไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้เลยดูหน้าตันอันนี้ก็เป็นแง่ลบเราก็จะได้รู้ว่าเราจะต้องปรับปรุงในเรื่องไหนนะคะโจ้ยกตัวอย่างเป็นแบบนั้นไปแต่ถ้า เปรียบเทียบกับการทำงานจริงอย่างเมื่อสักครู่ตอนต้นคลิปโจ้บอกว่าจะ launch ตัวยาสีฟันตัวใหม่นะรสราสเบอร์รี่นะคะปรากฏว่าระหว่างทำงานนะ เราก็คอย recheck กับพี่ดีไซเนอร์ตลอดเลยเนอะว่าเขาเข้าใจ brief ใช่ไหมเขาเข้าใจเนอะ แต่ปรากฏว่าระหว่างที่เรา recheck ไปเนี่ยก็เจอเหมือนกันว่าพี่เขาบอกว่าพี่เขาไม่อินแฮะเขาไม่มีลูกอะ แล้วงานนี้มันแบบเป็นงานที่เป็นกราฟิก เนี่ยเรา recheck อยู่ระยะเราคอยรู้แล้วว่าพี่เขามีปัญหานี้เราก็คอย หาว่าพี่ต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมอยากได้ input จากใครบ้างหรือเปล่าหรือลองฟังหนูไหมพี่หนูมีลูก2คนแล้วนะ หรือก็มีหลานด้วยอยากลองฟัง insight จากหนูไหมเสร็จแล้วคอย remind นะคะ remind พี่อย่าลืมนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะต้องส่งงานลูกค้าแล้วเป็นไงมั่งพี่ที่เจอปัญหาไว้โอเคไหม มันจะเริ่มเป็นการพูดคุยแบบนี้แล้วนะ มันจะเป็นการพูดคุยแบบที่เราอะเป็นส่วนหนึ่งของเขามันจะไม่ใช่แค่แบบเป็นไงพี่ พรุ่งนี้ส่งงานนะอีก2วันส่งงานนะพี่อย่าลืมมันจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราอะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทำงานของเขาเลยนะ เขาจะรู้สึกว่าเราเป็นแค่นาฬิกาปลุกอะ มาปุ๊บ ส่งงานส่งงานใช่ไหม เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตามงานแบบนี้ดีจังเลยเขาไม่ได้คิดงานนี้คนเดียวนะคะ แล้วสุดท้ายเรายัง reflect เขาด้วย โอ้พี่ งานนี้ผ่านกันไปด้วยได้ด้วยดีนะพี่แต่ถ้าเนี่ยงานหน้างานต่อไปอ่ะ หนูจะได้ระวังมากยิ่งขึ้นกลายเป็นพี่ต้องใช้เวลามากกว่าเดิมนะ ในขณะเดียวกันเรา reflect เขาได้อย่าลืมให้เขา reflect เราบ้าง พี่แล้วพี่อ่ะมีอะไรอยากจะแบบ บอกให้โจ้ปรับปรุงแก้ไขไหมพี่เกิดงานหน้าหนูเอามาจะได้อย่างนี้ยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเขาว่าอาจจะบอกว่าเอ้ยก็ดีแล้วนะโจ้ แต่คราวหน้าเอาพี่ไปเจอลูกค้าด้วยเลยดีกว่าอยากฟังพร้อมกันเลยพี่อาจจะอินมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวกับพี่เลยอ่ะพอไปเจอลูกค้าพี่จะได้ถามให้มันดียิ่งขึ้น นะคุณจะรู้สึกไหมคะว่าคุณกับเขาเป็นทีมเดียวกันซึ่งเทคนิคนี้นะคะใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น ทีม internal นะคะจะเป็น freelance นะคะหรือว่าจะเป็นกับลูกค้าคุณใช้แบบนี้ด้วยกันก็ได้กับเจ้านายก็ได้นะกับน้องในทีมมี 4R นะทวนอีกที recap recheck remind reflect นะคะเป็นเทคนิคการติดตามงานแบบนี้จบดีแน่นอน ครบถ้วนนะคะสำหรับ episode นี้สั้นๆง่ายๆนะคะเอาไปลองทำตามได้น่าจะเคลียร์ดีนะคะได้ ทำได้แล้วชอบใจไม่ชอบใจยังไงอยากจะมาเพิ่มเติมเทคนิคอะไรยังไง inbox กันมา ติดต่อกันมาได้ทุกช่องทางนะคะที่โจ้ให้ไว้นะคะถ้าชอบใจ episode นี้ชอบใจเนื้อหาอย่างนี้นะคะอย่าลืมกด follow นะคะ กับ podcast The Organice นะคะ ซึ่งอยู่ใน podcast ของ Creative Talk ด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับ episode นี้นะคะ ต้องขอบคุณ Cigna ประกันภัย ร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะ episode นี้ลากันไปก่อน โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท RGB72 และ Creative Talk ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ